เอ่อเรียกว่าเป็นวันเกิดที่ทำงาน ทำงานแบบช่วงช่วง week นั้นน่ะทำงานเกือบทุกวันเลย แต่ว่าผมว่ามองเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าพอเราทำงานปุ๊บเราก็จะได้เจอ เจอคนเยอะ เจอทั้งแฟนๆเจอทั้งเพื่อนร่วมงานเจออะไรเงี้ยก็เป็นโอกาสที่แบบ เออเขาก็มา happy birthday เราเยอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเออปีนี้มีคนจำวันเกิดเราได้เยอะจัง
มีแบบว่าน้องๆร่วมร้องเพลงให้ด้วย
ใช่ใช่โอ้โหก็ดังมากเพราะว่าวันนั้นเหมือนไปเล่นคอนเสิร์ตเป็น school tour ครับที่โรงเรียนเอ่อนวมินทร์เตรียมพัฒน์ แล้วน้องๆก็น่ารักมากเต็มที่กันสุดๆตั้งแต่แบบต้นเพลงเพลงต้นโชว์จนเพลงสุดท้ายเลยแล้วก็ตอนตอนท้ายก็มีเซอร์ไพรส์ happy birthday ให้ด้วย
รู้สึกเป็นไงคะเจอแบบน้องๆทำเซอร์ไพรส์ให้
ดีใจครับก็อย่างแรกก็คือรีบถ่ายคลิปก่อนเพราะว่าเอ่อ
มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมพี่โก
เหตุการณ์แบบนี้อ่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเราก็เลยต้องรีบหยิบมือถือมาถ่ายคลิปบันทึกไว้ก่อน
แต่แต่แต่ก่อนหน้านี้มีจัดเป็น fan meet เล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็อันนั้นก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับด้วยเขาก็จัดการให้ทุกอย่างเลยเราแค่เอาตัวไปวันนั้นเฉยๆอืม
เป็นไงคะวันนั้นอบอุ่น
อบอุ่นดีครับแล้วก็ได้เจอแบบหลายๆคนที่แบบเอออาจจะไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการแบบ reunion อย่างอบอุ่น
กลับมาแฟนคลับเราก็พร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่
อ่ะปีนี้มีของขวัญให้ตัวเองไหมคะพี่โก้ยี่สิบสามเออสามเนาะเลขสองสามได้ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสาม
เออยี่สิบสามเองปีเนี้ยก็ ของขวัญให้ตัวเองเหรอ ยังไม่มีเลยอ่ะเพราะว่ายังไม่ค่อยว่างคือตอนแรกคิดว่าแบบอยากจะไปเที่ยวแหละ แต่ยังไม่ค่อยว่างก็เลยยังไม่ได้ให้ของขวัญอะไรตัวเอง
เรายังยี่สิบสามอยู่ทุกคนก็ยังบอกว่าถึงแม้จะเลขสามแล้วแต่พี่โก้ยังดูเด็กตลอด
หัวใจยังสิบเก้าอยู่เลยครับโทษที
คนคนแซวว่าเราแบบสามสิบสองแต่หน้ายังดูเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โหนั่นไม่เรียกแซวนั่นเรียกว่าชม
ชมทุกคนยังแบบว่า
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะ
จริงๆคนทักเยอะไหมคะพี่ว่าเออเนี่ยดูแบบยังเด็กอยู่เลยยังดูอะไรอย่างงี้
ก็มีมีคนทักบ้างคือคือคนจะชอบคิดว่าเราอยู่ประมาณแบบยี่สิบ
ยี่สิบไป
<laughs> ยี่สิบปลายปลายๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยี่สิบไปปลายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เชื่อว่าเราขึ้นเลขสามแล้วไม่เป็นไรนะครับก็จำว่าผมยี่สิบปลายๆต่อไปก็ได้นะครับไม่ว่าอะไรนะฮะ
แต่คนก็แต่อย่างนี้มันเรามันต้องยิ่งดูแลตัวเองไหมคะเพราะว่าคนก็จะแบบ
ก็เป็นดูแลแบบดูแลประมาณหนึ่งเป็นปกติแล้วกันไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษก็คือเท่าที่ตัวเองแบบโอเคอ่ะดูแลแบบนี้มาตลอดก็แบบนี้ต่อไป
ตอนนี้เห็นว่าถ่ายซีรีส์อยู่เป็นไงบ้าง
ใช่ก็เปิดกล้องถ่ายไปประมาณ สองสาม คิวแล้วครับเรื่อง One Night Stand นะครับวันนี้ก็มาเรียกว่าเหมือนมา เปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดโผเหรอเปิดแบบเปิดผังเออ
ผังเปิดผัง เปิดผัง
เปิดผังนะฮะให้คนได้เห็นทั้งตัว teaser แล้วก็ได้เห็นหน้าค่าตานักแสดงหลักทั้งเจ็ด หก เจ็ดคนบนเวที
กับเรื่องนี้ character เราเป็นยังไงเอ่ย
ก็เป็นเอ่อ ผมเขินทุกครั้งเลยเวลาคนถาม character เรื่องนี้คือ
ทำไมอ่ะ
คือมันจะต้องบอก มันจะฟังดูแบบแบบจั๊กจี้อ่ะ คือเป็นหนุ่มหล่อที่แบบเป็นตัวฮอตในมหาลัยเนี่ยเนี่ยผมพูดแล้วมันก็แบบ
อ่าได้ได้มันเขินตัวเอง เอาเรื่องตอนสมัยเรียนมาพูดไง
ตอนตอนสมัยของตัวเองจริงๆคือไม่ไม่ได้ฮอตอะไรเลยแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมาเล่นเป็นแบบเออหนุ่มฮอตที่แบบสาวๆเขาชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คือเดินผ่านปุ๊บสาวกรี๊ดปั๊บ อยู่นั้นปะ
เขาบีฟมาว่าเป็นอย่างนั้นครับแต่ผมก็นึกภาพไม่ออก ต่อได้ปะ ใช่ก็เป็นประมาณนั้นแล้วก็เหมือนกับถ้าเข้าไปพัวพันกับเรื่องตอนในเอ่อ teaser เนี่ยมีบอกไปแล้วว่ามีคนตายมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ซึ่งผมก็โอ้โหเรียกว่าถ้าเป็นแผนผังนี่ก็คือเกี่ยวข้องกับแทบทุกตัวละครในนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันก็ มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแล้วเราก็ต้องตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มันเป็นแนวลึกสืบสวนสอบสวน
มันมันจะว่ามีแบบนั้นไหมก็มีครับแต่มันก็จะเป็นเรื่องของแบบวัยรุ่นมหาลัยที่มีการแบบ แข่งแย่งชิงดีกันถ้าทาง part ผู้หญิงก็แบบใครจะต้องเป็นแบบ แข่งกันสวยแข่งกันเป็นดาวเด่นอะไรอย่างเงี้ยมีการบูลลี่กันไซเบอร์บูลลี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันผมว่ามันตรงกับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในในในโลกยุคปัจจุบันตอนนี้ด้วยก็เป็นการสะท้อนออกมาได้ดีครับ
อันนี้ยากไหมคะต้องเล่นเป็นหนุ่มหล่อ
ก็ทำการบ้านเยอะอยู่ครับก็แบบเพราะปกติไม่ ถ้าถ้าเกิดว่าเคยเคยเจอเคยรู้จักจะรู้ว่าผมไม่คนไม่ใช่คนที่แบบ
เราขายตลกอะ
เออผมจะไปสายแบบว่าเฮฮามากกว่า
เราขายตลกเราขายตลก
ก็ต้องนิ่งขึ้นก็ต้องนิ่งขึ้นถ้าเป็นตัวเองมากมันจะมันจะดูแบบ <laughs> มันจะดูเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันจะดูรั่วเกินไป
เราก็จะต้อง เออแต่แต่เราก็คือแบบว่า ห้ามแบบหลุดมันมีไหมคะแบบคลิปไม่อยู่แบบหลุดขำหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับมีมีบ้างมีบ้างตอนถ่ายอะไรเงี้ยก็ต้องแบบโอเคทำสมาธิก่อนโอเคต้องเป็น character นะต้องเป็นอะไรอย่างงี้
อ่ะล่าสุดเพิ่งอย่างวงเราเพิ่งปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่ไป
ใช่ไม่อันอันจริงๆอันที่เพิ่งปล่อยไปมันเหมือนมันเป็น bonus track ที่อยู่ในอัลบั้มอยู่แล้วแต่ว่าเพลงที่เป็น official ที่จะปล่อยใหม่จริงๆเนี่ยคือเดือนหน้า
ก็คือตอนทำอยู่ตอน
เดือนเดือนเจ็ด เอ็ม วี ถ่ายเสร็จแล้วด้วยเออถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็เพลงทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวรอรอสล็อตที่จะ
อันนี้คือเป็นเปิดอัลบั้มใหม่เลยใช่ไหมหรือ
ก็ เรียกว่าเป็นขึ้นเอ่อ chapter ใหม่แล้วกันยังยังไม่ชัวร์ว่าจะแบบอะไรอยู่ในอัลบั้มอะไรยังไงแต่ว่าเป็น chapter ใหม่ที่อัลบั้มที่แล้วนี่ก็ปิดไปแล้วเสร็จไปแล้วนี่ก็เริ่ม chapter ใหม่ซึ่ง เนี่ยเดี๋ยวรอได้ฟังกันแน่แล้วก็ดู เอ็ม วี ด้วยนะชื่อเพลงว่าไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้
อืม เขินอีกแล้วยังคงเป็นสไตล์แอบรักเหมือนเดิมเลยสำหรับ
ไม่อันนี้จะไม่ได้แอบรักแล้วอันนี้มันจะเหมือนมีความแบบ คลั่งรักนิดนึงแบบ เอ้ยอยู่อยู่ในโหมดแบบคลั่งรัก
อันนี้อันนี้เพลงนี้ใครแต่ง
เป็นผมกับพี่ติ๊กเพกาวครับใช่ ก็แต่งกัน
เอาจากชีวิตจริงมาเลยไหมคะ
ก็คือคุณบีฟเนี่ยเขาจะมี concept มาไงเขาอยากบีฟจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบให้
อืม
concept มาว่าอยากได้เรื่องราวประมาณนี้แล้วผมก็จะไปลุยต่อเขียนเนื้อ
อืมเพราะว่าคนนี้ปกติเขาจะแบบ
เขียนเนื้อเขียนอะไร
request แบบแอบรักแอบรักแอบรัก
เออคราวนี้ก็มาในแนวแนวแบบแบบเหมือนบอกคนที่อยู่ข้างๆอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้นะอาจจะเป็นแบบ
เพราะว่าเขาข้างรักอยู่ใช่ไหมเมาเพื่อนเลย
ป้าพูดได้ไหมอ่ะ ให้ไปถามเขาเองดีกว่าเดี๋ยวเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
แต่ตัวเราเองก็ไม่แพ้กันนะ
<laughs> ไม่ของผมเขาเรียกว่าแบบ
รู้ตัวแล้ว
ยืนยืนระยะยืนระยะมั่นคงยาวๆอยู่แล้ว